สั้น
เฮ้ย เอา มาจากไหนเนี่ย
เอ้าเออพอดีแบบเพิ่งเรียนเสร็จมาเลยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเอาแล้วนายทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อเราเล่นบาคาร่าอยู่เนี่ย
เฮ้ยนายเล่นบาคาร่าด้วยมันผิดกฎหมายนะรู้ไหม
ใช่ เฮ้ยแต่เราได้กำไรมาแล้วนี่500เราจะเติมต่อเลย
เฮ้ยไอ้พวกเว็บอย่างเงี้ยมันโกงง่ายนะเพื่อนระวังด้วยล่ะ
เฮ้ยนี่กำไรเรากำลังขึ้นมานี่เราจะใส่ต่อหนักๆเลยนี่
อ่ะโอเคงั้นตามสบายแล้วกันเพื่อน
เฮ้ย เสียไปตั้ง1,000เนี่ยทุนสำรองก็เริ่มหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรสักบาทเลย
นั่นไงเพื่อนเห็นไหมน่ะฉันบอกแล้วว่าการพนันน่ะมันไม่ทำให้นายรวยขึ้นได้จริงๆหรอกเพราะว่าถ้านายสมมติน่ะนายได้แล้ว นายจะมีความโลภและนายก็จะเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอนายเสียนายก็จะควักทุนสำรองออกมาใช้ จนนายไม่เหลืออะไรเลยแบบนี้ไงล่ะ
เราไม่ไหวเลยว่ะนาย แล้ว มีอะไรที่แบบปลอดภัยปลอดภัยไม่ผิดกฎหมายแบบไม่เสี่ยงเสี่ยงน้อยๆให้เราไหมนาย
เรื่องการลงทุนใช่ไหม
ใช่
ก่อนอื่นนะนายต้องเริ่มต้นจากการวางแผนชีวิตทั้งในปัจจุบันและเผื่ออนาคตเวลานายเกษียณน่ะนายจะได้ไม่ต้องลำบากด้วยนะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมศึกษาเรื่องการยกเว้นภาษีและที่สำคัญเราต้องรู้จักการลงทุนด้วย
โอ้นาย ชีวิตเราต้องมีการวางแผนอะไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นายพอจะสรุปอะไรง่ายๆสั้นๆให้ฉันฟังได้ไหมไอ้เรื่องการลงทุนทางเดียวหลายทางเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่เลยว่ะ
อ๋อได้สิเพื่อนเนี่ยถ้าหากว่านายมีรายได้หลายทางนะมันจะช่วยแบ่งเบาได้ดีเลยแหละ และนายก็ควรจะศึกษาเรื่องการยกเว้นภาษีด้วยล่ะเพราะว่ามันช่วยแบ่งเบาแล้วก็ลดรายจ่ายได้อย่างดีเลยอ้อแล้วก็สุดท้ายการวางแผนชีวิตหลังเกษียณ เริ่มจากการคำนวณรายจ่ายที่นายคิดว่านายจะใช้หลังช่วงที่นายไม่ได้ทำงานแล้วและนายก็เริ่มสะสมเงินไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ไอ้เรื่องที่นายพูดมามีหลายเรื่องที่ฉันยังไม่รู้และไม่เคยลองทำ ฉันจะลองกลับไปศึกษาและลองทำดูนะ แล้วไอ้เรื่องที่นายพูดการลงทุนเนี่ยฉันจะเริ่มต้นมันยังไงดี
อันดับแรกฉันขอแนะนำเป็นกองทุนเลยนะเพราะว่ามีความเสี่ยงให้เลือกเยอะเลย ถ้าความเสี่ยงน้อยผลตอบแทนที่ได้ก็จะน้อยแต่ถ้าความเสี่ยงมากผลตอบแทนที่ได้ก็จะมากตามไปด้วยหรือเรียกง่ายๆว่าแปรผันตรงยังไงล่ะ ถ้าเรียงลำดับความเสี่ยงน้อยที่สุดไปหามากที่สุดก็จะมีตามนี้ 1. กองทุนรวมตลาดเงิน มีทั้งแบบที่ลงทุนในประเทศอย่างเดียวหรือทั้งในและต่างประเทศ 2. กองทุนรวมตราสารหนี้ แบบที่เน้นลงทุนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 1 ปีขึ้นไป หรือแบบที่เน้นลงทุนหุ้นกู้บริษัทเอกชน 3. กองทุนรวมผสม 4. กองทุนรวมตราสารทุน 5. กองทุนรวมอุตสาหกรรม และ 6. กองทุนรวมทรัพย์สินทางเลือก อีกอันก็คือหุ้นและคริปโต ข้อดีของหุ้นก็คือจะมีความมั่นคงและปลอดภัยที่สูงกว่า บางตัวได้รับเงินปันผล และได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ข้อเสียก็คือใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างสูง ใช้ระยะเวลาในการลงทุนนาน ตลาดไม่เปิดตลอดเวลา และมีวันปิดทำการ มาดูที่คริปโตกันบ้าง ข้อดีของมันก็คือในระยะเวลาในการลงทุนที่สั้น ใช้เงินในการลงทุนที่ต่ำกว่าหุ้น ตลาดเปิดอยู่ตลอดเวลา และไม่มีวันหยุดทำการ แต่ข้อเสียก็คือมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง มีเหรียญเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลา และในบางประเทศยังไม่มีการรองรับ
โอ้ที่นายพูดมาเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ย ฉันรู้สึกชอบกองทุนรวมนะเพราะว่าความเสี่ยงมันน้อยดี แล้วก็อัตราตอบแทนถึงจะน้อยแต่ก็มีโอกาสได้เยอะกว่าคริปโตรู้สึกว่าคริปโตมีความเสี่ยงสูงแล้วก็เกิดเหรียญใหม่ตลอดเวลา ความเสี่ยงสูงมันทำให้แบบว่าผลตอบแทนถึงจะสูงแต่เราก็มีโอกาสที่จะเสียเยอะ
แต่นายต้องจำอันนี้ไว้ให้ดีนะ ทุกๆคนด้วยนะครับ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง โปรดศึกษาให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับผม
สำหรับวันนี้นะครับผมนายภานุพงศ์ ท่าตะกั่วคณะวิศวกรรมศาสตร์
และผมนาย Suphakorn Hansri คณะวิทยาการสารสนเทศ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ